รีวิวกล้องหน้าอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ในรถ Xpander นะครับ ติดตั้งจอ Android มานะครับ ทันทีที่สตาร์ทรถนะครับ ระบบกล้องหน้าก็จะแสดงผลกล้องหน้ามา 8 วินาทีนะครับ เมื่อครบ 8 วินะครับ ภาพก็จะตัดไปที่หน้าจอหลักของจอ Android นะครับ เล่นเพลงหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ที่ต่อไปนะครับ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ นะครับ ภาพกล้องถอยก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ถอยเสร็จนะครับ เราเดินหน้านะครับ ก็จะตัดไปที่กล้องหน้าให้อีก 15 วินาทีอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องมากดปุ่มโหมด เพื่อเลือก aux นะครับ การต่อไฟนะครับ เป็นการต่อโดยระบบของกล่องควบคุมอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงไว้ตลอดเวลานะครับ เป็นการยืดอายุของกล้องหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีปุ่มให้ดูกล้องหน้าอัตโนมัติได้ตลอดเวลาที่ต้องการนะครับ ขับขับไปอยากรู้ว่าข้างหน้ามีพื้นผิวการจราจรเป็นอย่างไรนะครับ ก็กดดูได้เลยนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็ตัดไปที่กล้องถอยปกตินะครับ แล้วตัดมากล้องหน้าเหมือนเดิมนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ